สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่channel ของเราอีกเช่นเคยนะ EP นี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วที่เราจะมาแกะพัสดุติ่งกัน ขอบอกเลยว่าพัสดุแรกของคลิปนี้ก็เป็นพัสดุที่แบบจุก อันนี้ขอบอกเลยนะว่าจุกมากจริงๆทุกคนเพราะว่ามันเป็นราคาหลัก 2,000 up อะทุกคนเพื่อที่เราจะได้คนคนนี้มา เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่านะว่ามันจะคืออะไร เราไปดูกันเลย ขอบอกว่าตั้งแต่เราเข้าวงการติ่งก็เกือบ 10 ปีได้แล้วนะ เราไม่คิดว่าเราจะเสียเงินกับการ F การ์ดขนาดนี้เลยทุกคนคือครั้งนี้รู้สึกว่ามันหนักหนามันเยอะมากจริงๆนะทุกคนไม่รู้ว่าตอนนั้นนะอะไรมาดลใจให้เรา F การ์ดอะ bubble เข้า ในใจอาจจะคิดว่าเออของมันต้องมีวะที่เราสั่งก็คือคิโนะนั่นเองทุกคน แต่ขอบอกว่าเป็นคิโนะที่ราคาแรงมาก คือหลัก 2,000 up อะทุกคนคิโนะ part 2 กล่องสีขาว โดยรวมเราชอบเพลงในบั้มนี้มากกว่านะ โอเค เราก็มาดูกันเลย ตื่นเต้นมากทุกคน ข้างในนี้จะเป็นการ์ดใครในหลักราคานี้ มาดูพร้อมกันเลย อ่ะ <laughs> ยังไม่มีทุกคน มันคือการ์ดนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูคิโนะก่อนแล้วค่อยมาดูเจ้าการ์ดตัวนี้นะ ก็เหมือนเดิมแค่เปลี่ยนสี คิโนะเป็นสีขาว มันคือการ์ดนี้ทุกคนที่เราชั่งใจว่าจะเอาดีไหม สรุปเราก็ไป F น้องมา มันคือเจโน่หมวกแดงทุกคน มาเรามาเช็คสภาพการ์ดกันก่อนดีกว่าว่าเป๊ะไหม โอ้โห คือตอนนี้ข้างนอกฝนจะตกลมแรงมาก โอเคมาดูการ์ดกัน ส่องไฟหน่อย กริปนะ ถือว่ากริป ทุกคนคือแบบ ได้น้องมาสักทีแต่ก็รู้สึกว่ามันราคามันแรงมากทุกคน ไอการ์ดเจโน่ที่มีหลักราคา 3,000 up อะใบเจโน่ตายิ้มมันเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นถ้าเป็นแฟนคลับของเจโน่คือ 2 ใบเนี่ยเป็นราคาที่แพงมากทุกคนเอาจริงๆเราอยากได้ใบตายิ้มมากกว่านะ แต่คือมันหาไม่ได้อะหาได้ก็คือแพงแต่อนาคตไม่แน่นะ ถ้าเรามีกำลัง support มากกว่านี้เราอาจจะตามหาน้อง ทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ 10 นะ เป็นวันอะไรเอ่ย เป็นวันที่น้อง Dream comeback นั่นเอง <laughs> แล้วก็เป็นวันที่เราได้พัสดุมาอีกหนึ่งกล่อง มาแกะกันเลย เชื่อป่ะว่าวันนี้เราหน้ามืดตามัวจะ F การ์ดเจโน่ตายิ้มในราคา 4,350 บาทอะทุกคน แต่ไป F ได้การ์ดอื่นมาแล้วได้การ์ดคิโนะบูมเจโน่เดี๋ยวคาดว่าเขาน่าจะมาส่งภายในอาทิตย์นี้แหละ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมาทัน EP 3 หรือเปล่า กลัวมันโดนการ์ดมากเลยทุกคน นี่ มันคือการ์ดคิโนะเชลเลอร์ทุกคนเราชอบน้องใบนี้มาก แล้วก็เลยไปซื้อมาไป F มา อ่ะ เรามาดูสภาพการ์ดกันดีกว่า กริบ โอเค วันนี้ก็มี1ชิ้นถ้วนนะ อย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องดรีมกันนะ ทุกคนวันนี้ก็มีของมาส่งเราอีก1ชิ้นอีกแล้ว แต่อันนี้ไม่ใช่การนะ เราสั่งทำ Griptok เองทุกคนคือเราวาดรูป และเราก็ส่งไปให้เขาทำ Griptok อนาคตเราอยากเปิดร้านทำแบบของ Griptok ของเกี่ยวกับไอดอลเกาหลีอ่ะเราก็เลยกะว่าอยากทำ Griptok เป็นอันดับแรกเพราะเราเป็นคนที่คลั่งไคล้ Griptok มาก ก็เลยแบบวาดรูปไอดอลดีกว่า แล้วก็เอาไปทำ Griptok เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ผลงานที่เราวาดออกมาเป็นรูปร่างอ่ะแล้วเป็นของที่เราชอบใช้อ่ะ ก็เลยแบบ ตื่นเต้น ทุกคนดู นี่เป็นพี่จิน BTS นะอันนี้เป็นพี่วี BTS คนมันน่ารักมาก เราเปิดของพี่จินดีกว่าอุ้ยสวยอะทุกคน รู้สึกว่าเราชอบแบบ Griptok แบบเคลือบนูนเวลาจับแล้วมันสบายมือเดียวมันไม่ค่อยบาดแล้วมันนุ่มๆเหมือนทุกคนสวยปะ เห็นปะ ถ้าทุกคนสนใจอยากจะให้เราทำขายก็แบบลองเมนต์มาข้างล่างดูนะเผื่อเราแบบอยากทำ คนมันสวยมากจริงๆอันนี้เคลือบนูน ชอบอ่ะ EP นี้ก็ขอเป็น EP แกะพัสดุสั้นๆก็พอนะ มีของทั้งหมดด้วยกัน 3 ชิ้นที่เราได้แกะพัสดุมา ส่วนการ์ดที่เรา F มานั่นก็คือการ์ดคิโนะเจโนบูมเราก็ขอยกไปเป็น EP ที่ 4 เลยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ของยังมาไม่ถึง ก็มาดูกันดีกว่าว่าเราได้แกะพัสดุอะไรใน EP นี้บ้าง การ์ดแรกที่มาเลยของ EP นี้นั่นก็คือคิโนะหมวกแดงเจโนอย่างต่อมาก็คือการ์ดคิโนะเชลเลอร์ อย่างสุดท้ายก็คือ Griptok ที่เราวาดรูปแล้วก็สั่งร้านทำทุกคนเป็นแบบเคลือบนูน นี่เราเอามาติดโทรศัพท์แล้วทุกคนเป็นไง เก๋ไก่สไลเดอร์ โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวไปก่อน อย่าลืมติดตามคลิปหน้าด้วยนะสำหรับวันนี้ก็อันยอง